ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องคำพาพาโชค ปู่ดำนำโชคเนาะค่ะ สวัสดีตอนเที่ยงนะคะ เป็นยังไงเนาะพ่อแม่ โอ้ยแม่ครูเสียดายเด้ค่ะหมู่บ้านเนี่ย เอ่อเล่าเนาะค่ะหายไป เก้านะคะ ฟันอยู่ที่เก้าตัวเดียว เก้าเก้าเลยเนาะ แล้วก็เลขสามตัวเลขสองตัวแม่ครูให้เก้าเก้าสามพร้อมเนาะค่ะ มันไปออกแปดสามแล้วเก้าเก้า เก้าเก้านะคะมืออื่นคอย เอ่อพรุ่งนี้เนาะค่ะเดี๋ยวจะให้อีกเอ่อ เอ่อตัวเลขลาวเนาะค่ะเลขลาวนี่ถ้าเป็นไปได้เนาะค่ะรูดนี่จะดีเพราะถ้าเกิดเราได้หลักแค่ตัวเดียวเนาะค่ะรูดนี่แม่ครูว่าเอ่อ โอกาสพลาดค่อนข้างน้อยเนาะค่ะสำหรับรัฐบาล <coughs> ไปไปกินต่ำลาวเนาะค่ะ ถ้าวิ่งรูดนี่โอ้แม่ครูว่าบ่พลาดเนาะเพราะว่าปกติแล้วคันให้น่ะ โอกาสเอ่อที่มันจะพลาดน่ะน้อยมากเนาะค่ะ เมื่อคืนนี่ก็ได้ส่งทำพิธีเนาะค่ะปู่ปู่ท่านบอกว่าเอ่อ เลขเก้าเป็นหยังคือนางตดหมอดอยู่คือเก่าเนาะค่ะแล้วเฮาเฮาก็เลยอ่ะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นขันแรกที่เราได้ทำเนาะค่ะก็จะมีเก้าเก้าเจ็ดนะคะอันนี้เป็นเก้าเก้าเจ็ด แต่ปู่บอกว่าห้ากับเก้าจะมาหนึ่งตัวเอ่อรอบที่แล้วนะขอขออภัยค่ะห้ากับหกจะมาหนึ่งตัวเนาะค่ะ เอ่องวดก่อนนี่เพิ่นมาเฮ็ดจังได๋ปู่ก็มองเห็นเก่าอยู่คือเก่าเนาะค่ะแต่หามันอยากมากทุกคนเวลาเอ่อเวลาปู่ทรงเนาะค่ะเวลาปู่ทรงที่เอ่อ เพิ่นเพิ่นสี่เนาะค่ะแต่ก็มีบางคนบอกว่า เอ่อดูช่องนี้ไม่รู้เรื่องเลยเนาะค่ะเอ่อเป็นอย่างเอ่อที่เวลาเฮาถ่ายทำตอนที่เพิ่นส่งอยู่เนาะค่ะคือมันมันจะมีคือเอ่อ กดใน YouTube ด้วยเนาะค่ะเฮาก็บ่สามารถแพนกล้องเข้าไปได้เต็มที่จังซี่เห็นไหมค่ะก็เลยเอ่อแม่ครูก็เลยจะมาอธิบายทีหลังเนาะเอ่อปู่น่ะเพิ่นบอกนะคะงวดที่แล้วบอกว่า เอ่อห้าน่ะมันมาเยอะเนาะค่ะหามันมาเยอะ ก็คือตามขันเลยค่ะตามขันเฮาเฮ็ดจังได๋หามันก็มาคือเก่าเนาะค่ะ หามันก็มาคือเก่า ปู่เพิ่นก็เลยบอกว่าทำไมเอ่อ อัน อันนี้ อันนี้เนาะค่ะทำไมห้ามันอยากมาหวดที่แล้วเนาะค่ะนี่เห็นบ่ถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยนี่มันเป็นอย่างเงี้ยเลขมันจะมันจะมาในตัวนี้เนาะค่ะแล้วเราทำไปเนี่ยทำไปยังไงห้ามันก็ยังมาเหมือนเดิมแต่ตัวที่จะมาปูปูบอกเนาะค่ะตัวที่จะมาจังได้ก็เป็น เอ่อเก้าเพิ่นมาเอ่อปู่ก็ยังมองเห็นเก้านะคะงวดนี้งวดงวดก่อนเพิ่นบอกสี่กับห้ามาหนึ่งตัวงวดนี้เพิ่นบอกห้ากับหกมาหนึ่งตัวเนาะค่ะสิมาตัวใดจังมาเมืองกันเนาะแต่วันนี้เนาะค่ะวันนี้ที่ที่เฮ็ดมาแล้วเนี่ยก็คือเก้าเป็นตัวเด่นเนาะค่ะเก้าเป็นตัวเด่นแต่แม่ครู่เอ่อมีความรู้สึกว่าเก้าเจ็ด เก้าเจ็ดนี่คือเอ่อไม่ไม่ใช่จับคู่นะคะเก้ากับเจ็ดเดินเดินยาวเลขวิ่งที่เป็นอีหยังที่เดินยาวคืองวดที่แล้วอะ ถ้าเก้ามาแม่ครูจับเก้าห้าตัวเดียวแม่ครูบอกเลยเนาะค่ะอยู่ในเอ่ออยู่อยู่ใน เอ่อไลฟ์สดเนาะค่ะที่คอมเมนต์บอกว่า ดูไม่รู้เรื่อง ถ้าถ้ามึงบ่รู้เรื่องแล้วแม่ครูก็บ่รู้ว่าจะ เอ่อจะบอกจังใดเนาะค่ะอาจจะเป็นเพราะว่าเอ่อคุณเป็นคนไทยหรือเปล่าแล้วแม่ครูเป็นคนอีสานจังสี่อันอันนั้นอาจจะเป็นเอ่อเว้าบ่รู้เรื่องหรือหรือฟังไม่รู้เรื่องเนาะค่ะแต่ก็บ่เป็นหยังถ้าชอบก็เข้ามาดูเนาะค่ะค่ะถ้าบ่ชอบก็ปล่อยผ่านไปเนาะค่ะไปดูช่องที่คุณว่าคุณฟังรู้เรื่องก็ได้นะคะเพราะว่าอันนี้แม่ครู่ให้ เอฟ ซี คนที่ต้องการรับฟังรับชมเฮาเนาะค่ะเพราะว่าเอ่อเฮาให้ด้วยใจเนาะค่ะเอ่อคุณไม่ได้จ้างเนาะค่ะคุณบ่ได้จ้างเอ่อแม่ครู่มาเฮ็ดให้เนาะค่ะบ่ได้บ่ได้เฮ็ดเอ่อมาเฮ็ดให้คนที่ติดตามแม่ครูก็คือเอ่อชอบแนวทางของแม่ครูแล้วก็ชอบเอ่อปู่ดำจังสี่จังเขามาเมืองเนาะค่ะซึ่งก็อย่างอย่างที่บอกนะคะ เอ่อถ้าไม่ชอบก็ต้องไม่ไม่ไม่เข้ามาดูนะคะค่ะอันนี้ไปไกลๆเนาะค่ะอันนี้ไปไกลๆเด้อที่เพิ่นเขียนให้นี่ไปไกลๆได้ห้าวันเนาะค่ะไปไกลๆได้หามือเพิ่นบอกเนาะ อ่าแคปหน้าจอไว้เด้อสำหรับคนที่ชอบไปฮานอยหรือลาวนี่อ่าแคปไว้โหลดค่ะจับเอานะคะจับจับจังสี่ก็ได้หรือหรืออย่างนี้ก็ได้นะคะ อันนี้ก็โค้งออกไปแล้วเมื่อวานนี่นะคะศูนย์เจ็ด ศูนย์สามจังสี่ออกไปแล้วนะคะถ้าแม่ครูเห็นนี่ก็จะเป็นเจ็ดหกสี่เจ็ดอย่างนี้นะคะ เอ่อวันนี้แม่ครูชอบฮานอยนะคะชอบฮานอยที่สุดคือเอ่อ น่าจะเป็นเจ็ดสองแล้วก็ สามห้านะคะสามหนึ่งแม่ครูชอบแบบนี้นะคะสำหรับฮานอยเนาะเอ่อเลขของปู่เดี๋ยวให้เมืองเลขของปู่กันเนาะนี่เพิ่นจับมาเก้าหนึ่งห้าศูนย์ ห้ากับหกมาหนึ่งตัวนะคะห้าค่ะกับหกมาหนึ่งตัวแต่เมื่อคืนนี่ปู่บอกว่าปู่มองบ่เห็นชัด เอ่ออาจจะไปสัญจรหรือเปล่าเนาะค่ะเอ่อไปสัญจรละเพิ่นให้ปริศนาเพิ่นว่าเอ่อผู้เฒ่ากลับบ้านเพิ่นว่าจังซี่ผู้เฒ่ากลับบ้านแม่ครูก็ตั้งตีบ่ทันได้ออกเนาะค่ะว่าผู้เฒ่าผู้นั้นคืออีหยังผู้เฒ่ากลับบ้านถ้าบ้านเลขที่ของเพิ่นก็ห้าศูนย์เนาะค่ะห้าศูนย์ก็ติดหาอยู่ติดหาอยู่เนาะค่ะ แต่ปกติสัญจรเนาะปู่ไม่ค่อยพลาดเนาะค่ะปู่บ่ค่อยพลาดเด่นที่เก้า เก้าจะมาไหมแต่อย่าลืมนะคะหกกับเก้าตัวเดียวกันเนาะค่ะหกกับเก้าตัวเดียวกันเด้อเพราะฉะนั้นทุกคนก็อย่าอย่าพลาดเนาะค่ะ อย่าพลาดเด้อเอ่อ ถ้าเลขของปู่เนาะค่ะเลขเลขของปู่นี่ค่ะถ้ามีอย่างเปลี่ยนแปลงที่เพิ่นให้ฟังดีๆเด้อค่ะเดี๋ยวจะว่าบ่เข้าใจอีกฟังดีๆเลขของปู่ถ้าให้ ไม่ว่าจะเป็นตรงนี้ตรงนี้หรืออันนี้ถ้าเปลี่ยนแปลงท่านจะมาบอกเนาะค่ะท่านจะมาบอกในความฝันของแม่ครูเนาะค่ะเอ่อเลขของปู่นะคะก็มีเก้ามีเจ็ดเอ่อมีหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดนะคะเก้าหนึ่งเจ็ดเลขของปู่สามารถขึ้นลงลดเอ่อขึ้นได้แต้มหนึ่งลดได้แต้มหนึ่งนะคะหกกับเก้าตัวเดียวกันตัวที่เอ่อ ตัวตัวที่บอกว่าเอ่อสามารถเป็นไปได้จังเสียเนาะค่ะคือเอ่อเก้ากับหกเนาะค่ะหลักๆหลายๆเทื่อก็จะเป็นแบบนี้เนาะเพราะฉะนั้นก็ อย่าพลาดเนาะค่ะอย่าพลาด ก็อย่างที่บอกค่ะถ้าเลขท่านให้มาแล้วถ้ามีเปลี่ยนแปลงแม่ครูจะฝันเนาะค่ะซึ่งเมื่อคืนนี่เฮาได้ส่งไปแล้วพ่อส่งไปแล้วเมื่อคืนแม่ครูฝัน ฝันว่าแม่ครูนี่จะเอ่อจะไปใส่เบ็ด จะไปตกเบ็ดนะคะคน จะไปตกเบ็ดนะคะจะไปตกเบ็ดเอ่อซึ่งมีเบ็ดขั้นเดียวเนาะค่ะมีมีเบ็ดขั้นเดียว แม่ครูก็ได้เหยื่อตั๊กแตนตั๊กแตนตัวเล็กๆเนาะค่ะได้เหยื่อตั๊กแตนสิเอาไปใส่ มันเหมือนกับแบบเป็นทุ่งนาเนาะค่ะเป็นทุ่งนา บัดนี้ คือจังเห็นว่าเอ่อ เหมือนกับตำรวจเนาะค่ะ แต่น้ำน่ะน้ำมันท่วมทุ่งนาเลยได้ค่ะท่วมท่วมแบบบักคักแต่แม่ครูเห็นตำรวจเนาะค่ะตำรวจที่แบบว่าเขาเขา เขามาลาดตระเวนนะมั้งค่ะแต่ว่านั่งเรือสกูตเตอร์นั่งแบบมาแต่ว่าเป็นเป็นเรือแบบตำรวจเลยเด้อค่ะเป็นเรือตำรวจใส่ชุดตำรวจแม่ครูก็เลย เฮ้ยทำไมตำรวจมาเยอะจังแม่ครูว่าทำไมตำรวจมาเยอะจังเอ่อเห็นเห็นแต่ตำรวจเนาะค่ะก็เลยว่า งั้นรอให้เขาตรวจเสร็จก่อนจังเสียเนาะค่ะ แล้วเอ่อแม่ครูก็เลยยืนยืนทานแล้วก็เอ่อเห็นเด็กน้อยผู้นึงเนาะค่ะมีมีเอ่อไฟ ไฟที่มันเป็นเหมือนไฟฉายนะคะเหมือนกับแบบ เอ่อไฟสีอะค่ะสีแดงสีเขียวอย่างเสียเนาะค่ะเพิ่นเลยเฮ็ดขึ้นฟ้า เพิ่นเลยเฮ็ดขึ้นเทิงฟ้าซึ่งมันเป็นเหมือนกับกลางคืนเนี่ยนะคะเพิ่นเฮ็ดขึ้นฟ้าแล้วแบบคือจังแสงนั่นขึ้นไปสูงสูงเนี่ยค่ะแต่เป็นแสงเดียวค่ะ เอ่อยายเพิ่นน่ะก็เลยว่า อย่าเฮ็ดขึ้นไปมันสิถือเครื่องบินเพิ่นว่าจังซี่นะแล้วแม่ครูก็เลยเหลียวเหลียวขึ้นไปเห็นเครื่องบินสองคันเนาะค่ะซึ่งแสงน่ะมันจะไปรบกวนการบินเขาเครื่องบินสิตกว่าซั่นผู้ผู้เฒ่าเอ่อผู้แม่ยิ่งผู้เฒ่าผู้นั้นบอกหลานเนาะค่ะหลักเพิ่นก็เศร้าเล่นแม่ครูก็เลยจ้องไปเนาะค่ะร้อนค่ะเหงื่อถือตาอยู่นี่อ่าแม่ครูก็เลย ก็เลยท่าให้ตำรวจน่ะหนีพอตำรวจหนีน่ะแม่ครูก็เลยสิไปใส่เบ็ด พอไปใส่เอ่อย่างไปน่ะไปใส่เบ็ดเอาเสียบไว้ แม่ครูล่ะเห็นว่าเอ่อตรงตรงที่แม่ครูใส่เบ็ดน่ะเนาะค่ะหรือตกเบ็ดน่ะ น้ำมันน้ำมันลดค่อนข้างเยอะแล้วจังเสียเนาะค่ะ แม่ครูก็เลยเอ่อเห็นเห็นแบบหลังหลังปลาช่อนน่ะไหมค่ะ ไปงุ้มงุ้มตอนแรกนะ มันหลุดงุ้มตอนที่สองแม่ครูได้เอ่อได้ปลา ปลานิลเนาะค่ะได้ปลานิลแต่เหมือนกับปลานิลน่ะมันมันมันตายมันมันไก่สิตายแล้วจังซี่นะคะ ถ้าแม่ครูจับปลานิลแม่ครูจะได้ตัวเดียวนะคะแม่ครูรู้เลยเอาปลาปลานิลน่ะที่จับเอาปลาคอนะคะค่อยๆจับแล้วก็ได้ตัวนึงแล้วก็ค่อยจับอีกได้อีกตัวนึงเนาะค่ะ ซึ่งบ่มีแนวใส่บ่มีแนวใส่แม่ครูก็เลยพยายาม จับปลาคอแล้วก็เอามาเทิงเทิงเอ่อเอาใส่อันพกเสือของของเทิงอันถือเอาเนาะค่ะแล้วอีกตัวนึงตัวใหญ่มากแม่ครูพยายามจับ จับได้ค่ะได้ทั้งหมดสี่ตัวได้ได้เอ่อปลาช่อนน่ะทั้งหมดสี่ตัวเลยนะคะแม่ครูได้ทั้งหมดสี่ตัว ก็เลยเอ่อ ขึ้นขึ้นไปเทิงๆเนาะค่ะขึ้นไปอ่ะนั่น บัดนี้ก็เลยเพิ่นเลยเอิ้นกินข้าวแม่ครูกินข้าวจนเบิดติบแม่ค่ะจนแบบ เอ่อถ้าเป็นคนอีสานเนาะค่ะเห็นว่าเวลาเขากินข้าวมันมันจะแบบมันจะบ่ค่อยเกลี้ยงเนาะค่ะมันจะบ่ค่อยเกลี้ยงมันจะเป็นอ่าเหมือนกับ ติดติดข้างติดข้าวอยู่นะคะกินโอ้ข้าวเบิดแล้วตอนนี้ว่าซั่นแม่ครูว่าข้าวจะเบิดแล้วว่าซั่นกินข้าวจนเบิดเนาะค่ะ กินข้าวจนเบิดที่นี่เพิ่นก็เลยว่าเดี๋ยวเอาข้าวมาให้ใหม่เพิ่นว่าจังซี่ อาจจะเอ่อปู่ตีความหมายเหมือนเหมือนตัวนี้หรือเปล่าคะ ตัวนี้หรือเปล่าคือท่านยังมองไม่เห็นตัวนี้เข้าแล้วยังจังเสียเนาะค่ะเพราะเมื่อคืนเนี่ยแม่ครูฝันว่าได้จับปลาเนาะค่ะฝันว่าได้จับปลา อาจจะเป็นไปได้เนาะค่ะแต่เลขของปูถ้าให้มาให้มาจังสี่เนาะค่ะอย่าลืมนะเอาไปเอาไปเล่าเอาไปห้าน้อยก่อนก็ได้เนาะค่ะเพราะว่ามันมักออกก่อนเนาะค่ะอย่างงวดที่แล้วเนี่ยสี่ตัวตรงๆเลยเนาะค่ะสี่ตัวตรงๆแล้วก็สามตัวอีกเนาะค่ะลองลองเอาไปมึงเด้อเก้าเอ่อหนึ่งเก้าเจ็ดจังสี่ก็ได้นะคะหรือว่าเก้าเก้าหนึ่งเจ็ดจังสี่ก็ได้เนาะค่ะเอ่อยิ่งลาวนี่สามารถ ทุกอย่างเป็นไปได้นะคะสำหรับลาวนี่แหละค่ะคือความฝันของแม่ครูแต่เมื่อคืนนี่ปู่บอกไว้ว่า เดี๋ยวถ้ายังไงจะมาบอกอีล่างเพิ่นว่าจังซี่เนาะค่ะซึ่งเลยเมื่อคืนแม่ครูฝันว่าแม่ครูได้จับปลา ได้ปลาคอสี่ตัวเนาะค่ะได้ปลาคอสี่ตัว เอ่อปกติแล้ว แม่ครูฝันเห็นตำรวจจับนี่ เอ่อแม่แม่ครูจะได้โชคโลดเนาะค่ะหรือว่าเห็นตำรวจนี่แม่ครูจะได้โชคแต่แม่ครูมีความรู้สึกว่าเออเจ้ามาตรวจไม่หยังสิเหมือนกับแบบว่า ท่านเจ้าบ่ให้ไปจับปลา หรือจังใดก็บ่รู้แต่ว่าในความฝันน่ะแม่ครูจะไปตกเบ็ดแต่แม่ครูย้าน ย้านตำรวจจับก็เลยว่าเออให้เพิ่นตรวจอีหยังให้เรียบร้อยก่อนเจ้าของจังจะไปตกเบ็ดจังซี่นะซึ่งไปแล้วน้ำมันผัดลด แม่ครูก็เลยเอ่อไปจับปลาค่ะปลาคอหลายหลายเลยค่ะได้สี่ตัวนี่ก็ยังเหลืออีกตั้งหลายเนาะค่ะยังเหลือปลาคออีกตั้งหลายคือปลาช่อนเนาะ นี่แหละค่ะคือความฝันของแม่ครูที่ปู่บอกว่าเดี๋ยวจะมาบอกอีล่างเนาะค่ะลองตีความฝันมึงเด้อค่ะเอ่อ แม่ครู ถ้าถ้าผู้ใดติดตามเนาะค่ะผู้ใดติดตามหรือว่ารับเอ่อรับฟังรับชมแม่ครูนี่ถ้าถ้าฟังเข้าใจฟังดีๆนะคะเพราะว่าเฮาเว้าอีสานเนาะถ้าคนไหนเนาะค่ะเอ่อฟังแม่ครูเข้าใจก็จะรู้ว่าแม่ครูเป็นคนค่อนข้างที่จะฝันแม่นหลักก็จะบ่ค่อยฝันแบบนั่นเนาะค่ะจะบ่ค่อยฝันที่แบบ ถ้าท่านบอกว่าท่านจะมาหาแม่ครูค่อยฝัน ถ้าถ้าถ้าบ่แม่นเกี่ยวกับเพิ่นเนี่ยแม่ครูจะจำความฝันบ่ได้เลยแม่ค่ะก็ลองเอาไปพิจารณามึงเนาะค่ะเอาวันที่แม่ครู ที่ที่ให้เลขเล่าน่ะเป็นหยังแม่ครูจังให้เก่าเนาะค่ะแม่ครูเห็นนาคสองตัว เห็นนาคสองตัวเพิ่นเอาลูกแก้วคาบลูกแก้วมาให้ทั้งสองตัวเลยไหมค่ะแม่แม่ครูตีเก่าอยู่เนาะค่ะ เอ่อแล้วแม่ครูตีเป็นเก้าสามเนาะเก้าสามแล้วก็เก้าศูนย์จังซี่เห็นไหมค่ะบ่คิดว่ามันจะเป็นเก้าเก้าไหมค่ะแต่แม่ครูก็เลยว่ายังไงก็เก้าเนาะค่ะ เอ่อ มื้ออื่นมื้ออื่นจังมามึงเนาะค่ะว่าเอ่อเราเราจะฝันอะไรไหมแต่ในความฝันค่ะบ่ฝันแม่ครูจะเอาไปเทิงไทยเทิงเทิงลาวมื้ออื่นเลยนะคะน่าจะเป็นเจ็ดสี่หรือเปล่าเนาะค่ะเพราะว่าจับปลาได้สี่ตัวเนาะค่ะเอ่อหรือเอ่อจะจะเอาตามปู่เลยเนาะค่ะคือเจ็ดเก้าหนึ่งนี่นี่ เจ็ดเก้าหนึ่งเพราะอีหยังที่ค่ะปลาก็คือเจ็ดเนาะค่ะปลาคือเจ็ด ตำรวจแม่ครูจะตีหนึ่งเก้าเนาะค่ะหนึ่งเก้าหนึ่งนี่ไหมค่ะตำรวจ แม่ครูจะตีแบบนี้เด้อค่ะในในความฝันของแม่ครูได้ดิเพราะว่าปลาก็คือเจ็ดเนาะค่ะเพราะว่าแม่ครูมีความรู้สึกว่าที่มันโดดเด่นที่สุดในความฝันนั่นก็คือปลา แล้วก็ จะเห็นชัดเจนที่สุดก็คือตำรวจจังเสียไหมค่ะลองเอาไปพิจารณามึงเด้อเดี๋ยวคลิปต่อไปแม่ครูจะเอ่อทำคลิปของปู่ชัยวานให้นะคะเพราะว่าปู่ชัยวานน่าเสียดายมากๆค่ะ เอ่อเพิ่นให้มาแม่ครูเสียดายค่ะสามตัวตรงๆเลยเนาะแต่ของเพิ่นจะเป็นเอ่อ เก้าห้าสามไหมเพิ่นให้มาเก้าห้าสามหลักอะสี่สามเด่นสี่สามเลยเด้ค่ะเฮ้ยแม่ครูเสียดายเอ่อ คือความฝันแหละล่ะค่ะแม่ครูบอกว่าคนคนนี้ถ้าปกติแม่ครูฝันเห็นน่ะมันจะออกสามเก้าแต่ตอนนี้น่ะตอนที่แม่ครูเอ่ออยู่ลำเพลินเนี่ยเพิ่นอายุสามสิบเก้าแต่ทุกวันนี้คือสี่สิบสามถ้าไม่เชื่อเข้าไปดูใน <laughs> YouTube นะคะก็ของประมาณสี่สิบสามแม่ค่ะสี่สามเป็นเลขที่ออกยากแม่ครูว่าจังซี่เนาะค่ะโอ้ยออกมาสี่สามเอาว่าเป็นหยังค่ะแม่ครูก็ยังเชื่อว่าปู่ก็คงจะให้ตัวเลขข้ออีกเนาะค่ะกับวันที่ยี่สิบหกเนาะค่ะวันที่ยี่สิบหกเป็นเอ่อ ทำบุญบ้านหรือล้างบ้านให้ปู่เป็นปีที่สามเนาะค่ะปีปีที่สามปีเอ่อ ปีสุดท้ายเนาะค่ะตั้งแต่เขาขึ้นบ้านใหม่เอ่อขึ้นบ้านใหม่เราจะทำบุญบ้านสามปีซ้อนเนาะค่ะนี่ปีที่สามปู่ให้ทำวันที่ยี่สิบหกนะคะผู้ใดอยากมาร่วมงาน ทำบุญบ้านให้ปู่นะคะ เฮาก็จะมีพิธีเปิดดวงคลิปนี้อาจจะยาวจักหน่อยเนาะค่ะเพราะว่าจะ บอกข่าวน้ำเนาะค่ะ วันที่ยี่สิบหกเฮาก็จะมีบวงสรวงอยู่ที่หน้าบ้านปู่เลยแล้วก็อาจจะมี เอาพระเนาะค่ะมามาสวดอยู่บ้านเพิ่นนั่นก็คือพิธีล้างบ้านของเพิ่นเนาะค่ะแต่ทำทุกปีก็ได้ทุกปีอยู่นะคะปีนี้สิเป็นจังใดค่อยว่ากันนะคะขอเชิญทุกๆท่านมาร่วมงานได้นะคะค่ะจะเฮ็ดบุญบ้านให้ปู่เนาะค่ะจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้เด้อค่ะ เดี๋ยวถ้ามีหยังแล้วแม่ครูจะมาบอกเรื่อยๆนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ